สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้นะครับเป็นการแปลปาฐกถาหรือจะเรียกว่าเป็นปัจฉิมนิเทศของเดนเซล วอชิงตัน ดาราฮอลลีวูดชื่อดังนะครับ ซึ่งเขาเคยไปพูดไว้ที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ซึ่งเป็นวันสำเร็จการศึกษาของนักศึกษานะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ผมได้ค้นพบว่าไม่มีอะไรในชีวิตที่คู่ควร หากตัวคุณไม่ได้ลงมือเสี่ยงบ้าง ไม่มีเลย เนลสันแมนเดลาเคยกล่าวไว้ว่า ไม่มี passion ใดที่จะถูกค้นพบจากการเล่นเพียงบทเล็กๆ และเลือกชีวิตที่ต่ำกว่าความสามารถที่แท้จริงของคุณ ผมแน่ใจว่าสิ่งที่คุณพบในโรงเรียนและนำมาใช้ต่อในมหาวิทยาลัย และเลือกวิชา major เป็นการตัดสินใจว่าคุณอยากได้อะไรจากชีวิต ผมแน่ใจว่าผู้คนจะบอกคุณ เธอต้องระมัดระวังเตรียมทางถอยเอาไว้ แต่ผมไม่เคยเข้าใจแนวคิดนี้เลย ไอ้เรื่องของการเตรียมทางถอยเหล่านี้ ถ้าผมจะล้มลง ผมก็ไม่อยากที่จะถอย ผมอยากล้มไปข้างหน้า อย่างน้อยผมจะเห็นว่าผมล้มลงไปเจอกับอะไร แต่หากไม่มีการทำอย่างต่อเนื่อง คุณย่อมไม่มีทางทำอะไรสำเร็จ ดังนั้นจงทำในสิ่งที่คุณหลงไหล หลงรัก เสี่ยงบ้าง อย่ากลัวที่จะล้มเหลว มีการทดสอบ IQ แบบเก่า ด้วยภาพทั้งหมด 9 จุด และคุณต้องสามารถวาดภาพได้ทั้งหมดเพียงแค่ 5 เส้นด้วยดินสอ โดยห้ามยกดินสอขึ้น รู้ไหมครับ วิธีเดียวที่จะทำได้คือคุณต้องเขียนให้ออกนอกกรอบ อย่ากลัวที่จะคิดนอกกรอบ อย่ากลัวที่จะล้มครั้งใหญ่เพื่อฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณ แต่จงจำไว้ว่า ความฝันที่ไม่มีเป้าหมายก็เป็นได้แค่ความฝันต่อไป เรจจี้ แจ็กสัน นักเบสบอลเมเจอร์ลีกตีพลาดทั้งหมด 2,600 ครั้งในอาชีพของเขา เป็นสถิติการตีพลาดที่สูงสุดในประวัติศาสตร์เบสบอล แต่คุณจะไม่ได้ยินเรื่องการตีพลาด เพราะผู้คนจดจำโฮมรันได้มากกว่า จงล้มไปข้างหน้า โทมัส เอดิสันทำการทดลองพลาดไป 1,000 ครั้ง คุณเคยรู้ไหมครับ ผมไม่เคยรู้แฮะ เพราะในครั้งที่ 1,001 เขาทำหลอดไฟได้สำเร็จ จงล้มไปข้างหน้า ทุกครั้งที่การทดลองล้มเหลว เป็นอีกหนึ่งก้าวที่ใกล้สู่ความสำเร็จ คุณต้องเสี่ยงบ้าง ผมแน่ใจว่าคุณอาจได้ยินเรื่องนี้มาแล้ว แต่ผมอยากให้รู้ไว้ว่าทำไมมันถึงได้สำคัญนัก คุณจะล้มเหลวแน่ๆในจุดใดจุดหนึ่งของชีวิต ยอมรับมันซะเถอะ คุณจะพ่ายแพ้ คุณจะทำให้ตัวเองต้องอับอาย คุณจะห่วยแตกในบางเรื่อง ไม่ต้องสงสัยเลย ผมรู้ว่านี่คงไม่ใช่ปาฐกถาตามแบบทั่วๆไปสำหรับนักศึกษาที่กำลังจะเรียนจบ แต่ผมต้องบอกเลยนะครับ ยอมรับมันซะเถิด เพราะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในการทำธุรกิจคุณล้มเหลวได้ตลอดเวลา ตอนที่ผมเริ่มต้นอาชีพ ผมเคยไปคัดตัวเพื่อรับบทละครมิวสิคัลในบรอดเวย์ ผมคิดว่าบทนี้มันสมบูรณ์แบบสำหรับผมมากๆ เว้นซะแต่ ข้อเท็จจริงก็คือ ผมร้องเพลงไม่เป็น ผมเลยไม่ได้บท แต่ผมไม่ยอมเลิก ผมไม่ถอย ผมเดินออกจากที่นั่นเพื่อเตรียมตัวในการคัดตัวครั้งต่อๆไปและครั้งต่อๆไป ผมขอพร ขอพรและขอพร แต่ผมก็ยังล้มเหลว ล้มเหลวและล้มเหลว แต่มันไม่เป็นอะไรเลย เพราะรู้ไหม มีคำกล่าวหนึ่งบอกไว้ว่า ถ้าคุณไปเตร็ดเตร่ที่ร้านตัดผมได้นานมากพอ ในไม่ช้าก็เร็ว คุณจะได้ตัดผมจนได้สักที คุณอาจไม่มีโชค และผมเองก็ไม่มีเช่นกัน ปีที่แล้วผมได้เล่นละครเรื่องเฟนที่บรอดเวย์ นี่มันย้อนแย้งอย่างน่าประหลาด มันคือโรงละครเดียวกัน สถานที่เดียวกับที่ผมล้มเหลวในการคัดตัวครั้งแรกเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ประเด็นที่อยากจะบอกก็คือ พวกคุณเหล่าผู้จบการศึกษาทั้งหลายได้ถูกฝึกฝนและมีพรสวรรค์ที่จะประสบความสำเร็จ แต่คุณต้องกล้าพอที่จะล้มเหลว และคุณกล้าพอหรือไม่ หากคุณไม่ล้มเหลว นั่นอาจหมายถึงคุณไม่ได้พยายามแม้แต่จะลองทำ ผมขอพูดอีกรอบ หากคุณไม่ล้มเหลว นั่นหมายถึงคุณอาจไม่ได้แม้กระทั่งได้ลองทำ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยมี คุณจำต้องทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังนอนรอความตายบนเตียง และผู้ที่ยืนอยู่รายรอบเตียงนั้น คือเหล่าภูตผีที่เป็นตัวแทนของศักยภาพที่ยังไม่เคยถูกคุณนำออกมาใช้ ภูตผีของไอเดียที่ไม่เคยถูกนำมาใช้ ภูตผีของพรสวรรค์ที่คุณไม่เคยใช้ พวกมันยืนรายรอบเตียงคุณ โมโห ผิดหวังและหงุดหงิด พวกมันพูดว่าเรามาหาเธอ เพราะ เธอไม่อาจทำให้พวกเรามีชีวิตขึ้นมาได้ แล้วตอนนี้พวกเราทั้งหมดก็ต้องลงหลุมไปพร้อมกัน ผมเลยอยากถามคุณว่า คุณจะมีภูตผีกี่ตนเมื่อเวลาของคุณมาถึง ผมเพิ่งกลับมาจากแอฟริกาใต้ประเทศที่งดงาม แต่ก็มีสถานที่ของความขัดสนอันเลวร้าย ที่จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือ แอฟริกาเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็ง ตะวันออกกลางต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ญี่ปุ่นต้องการความช่วยเหลือจากคุณ รัฐอลาบามาต้องการความช่วยเหลือจากคุณ รัฐเทนเนสซี ลุยเซียนา ฟิลาเดลเฟีย ก็ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ โลกใบนี้ยังต้องการอีกมาก และเราต้องการมันจากพวกคุณ พวกคุณที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว ผมไม่สามารถพูดแทนใครได้ แต่ผมรู้ดีว่าตัวเองเริ่มอายุมากแล้ว เราต้องการจากคนหนุ่มสาว แต่จงจำไว้ว่า คุณต้องออกไป มอบสิ่งทุกอย่างที่คุณมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์ การสวดมนต์ขอพร หรือสมบัติใดๆก็ได้ของคุณ สิ่งที่คุณสามารถมอบให้ได้ คือสิ่งที่คุณมีอยู่ ผมไม่ได้หมายถึงการที่คุณมีเงินเท่าไหร่ในกระเป๋าหรอกนะครับ พวกคุณอาจจบเมเจอร์ธุรกิจ บางคนจบเทววิทยา พยาบาล สังคมศาสตร์ บางคนมีเงิน บางคนมีความอดทน บางคนมีความดี บางคนมีความรัก บางคนทนทานต่อความทุกข์ ไม่ว่าพวกนั้นจะเป็นอะไร ไม่ว่าพรสวรรค์อะไรที่คุณมี สิ่งที่คุณจะทำต่อไปคือสิ่งที่คุณมีอยู่ ต่อไปเป็นประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากพูดเกี่ยวกับความล้มเหลว บางครั้งวิธีการที่ดีที่สุดคือหาให้พบว่าคุณกำลังเดินทางไปที่ไหน ชีวิตของพวกคุณไม่มีทางเป็นเส้นตรง ตอนที่ผมเรียนในมหาวิทยาลัย ผมเรียนเพื่อที่จะเป็นแพทย์ ผมลงทะเบียนในหลักสูตรที่เรียกว่า Cardiac Morphogenesis ซึ่งเป็นเรื่องของหัวใจ ชื่อหลักสูตรอ่านยาก พูดก็ยาก แน่นอน ผมก็เลยเรียนไม่ได้ ต่อมาผมก็เรียนเพื่อจะเป็นทนาย ต่อมาก็เป็นนักข่าว โดยไม่ได้สนใจวิชาโดยเฉพาะ ผลการเรียนก็เลยตกต่ำ ผมได้เกรดเฉลี่ยเพียงแค่ 1.8 มหาลัยเลยให้คำแนะนำอย่างสุภาพว่า คงจะดีกว่าก็ได้ที่ผมจะได้ใช้เวลาพักซะบ้าง ตอนอายุ 20 ปี ผมอยู่ในจุดตกต่ำสุด แล้ววันหนึ่งผมยังจำได้ดี 27 มีนาคมปี 1975 ผมกำลังช่วยงานในร้านเสริมสวยที่แม่เป็นเจ้าของ มีผู้หญิงสูงวัยท่านหนึ่งที่ผมมองว่าเธอน่าจะอายุมากที่สุดในเมืองแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้รู้จักเธอเป็นการส่วนตัว ตลอดเวลาที่ผมมองกระจก ผมเห็นเธออยู่ด้านหลัง จ้องมองมาที่ผม ทุกครั้งที่ผมมองกระจก เธอจะมองแปลกๆ แล้วเธอก็พูดบางสิ่งที่ผมจะไม่มีวันลืมเลยว่า หนุ่มน้อย ฉันมีคำทำนายให้เธอ คำทำนายด้านจิตวิญญาณ ตัวเธอจะได้เดินทางไปทั่วโลก พูดคุยกับผู้คนเป็นล้านๆ แล้วในปีถัดไป ตามที่ผู้หญิงคนนั้นได้กรุณาทำนายไว้ ผมเดินทางไปทั่วโลก พูดคุยกับผู้คนเป็นล้านๆ ผ่านทางภาพยนตร์ที่ผมแสดง นับถึงวันนี้มีคนเป็นจำนวนมาก หรือน่าจะหลายล้านคนที่ผมมองไม่เห็นระหว่างที่กำลังพูดคุยกับพวกเขา ระหว่างที่ผมพูดรวมทั้งเขาเองก็ไม่ได้เห็นผมด้วย พวกเขาเห็นเพียงภาพยนตร์ที่ผมแสดง แต่ไม่ได้เห็นตัวตนจริงของผม เพราะการเสี่ยงไม่ใช่แค่การออกไปหางานทำ มันยังเกี่ยวข้องกับการได้รู้ว่าคุณรู้อะไรบ้างและไม่รู้อะไรบ้าง มันเกี่ยวกับการเปิดใจต่อผู้คนและเปิดใจต่อไอเดียทั้งหลาย โอกาสที่คุณใช้ ผู้คนที่คุณจะได้พบ ผู้คนที่คุณรัก ศรัทธาที่คุณมี มันคือสิ่งที่จะนิยามตัวตนของคุณ อย่าถูกทำให้หมดหวัง อย่าหยุดยั้ง มอบทุกอย่างที่คุณมี และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหกล้ม จำสิ่งนี้ไว้ จงล้มไปข้างหน้า เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามมาถึงตรงนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีนะครับ